อ่าสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับผม
อำตัวหน่อย
ครับผมก้าสตาร์สจวิชิตแปดริ้วครับ
ครับเรือเพชรสายฟ้าเนาะเป็นไงวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับพี่
ครับ ร้อยห้าสิบครับ
เป็นไงร้อยห้าสิบคุมได้ได้คุมไหม
สบายสบายครับ คุมครับ
คุมนิดหน่อยนะ
ครับ
ประมาณกี่โล
ประมาณสี่โลครับ
สี่โลโอสี่โลนี่ถือว่ายังสบายเหรอ
ครับ
คิดว่าทำได้ต่ำสุดเท่าไหร่เนี่ยเอาจริงๆเวทที่เราอยากชกเนี่ย
ก็ประมาณร้อยสี่สี่เจ็ดสี่ห้าก็ได้ครับประมาณ
อ่า อ่าแต่วันนี้ก็สบายๆเลย เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ซ้อมอยู่สจวิชิตแปดริ้วครับ
ว่ามือซ้อมมีใครอยู่บ้าง
ก็มีพวกน้องๆครับพวกพรพิทักษ์พวก
ครับอ่ะเก็บตัวมากี่วันเนี่ยจากไฟต์ล่าสุดเนี่ย
ก็ประมาณซ้อมประมาณสองอาทิตย์กว่าครับ
อ่า เพราะว่าเราก็เพิ่งน็อกทางด้านใครนะ
ครับ แสนสิริครับ
อ่า ก็วันนั้นก็แทนทั้งคู่อ่ะ
ครับ
เออ แต่เราดีกว่า
ครับ
เพราะว่าเขาเขาโดนอะไรนะ
โดนหมัดครับ
โดนหมัดนะ ไปเลย
ครับ
แล้วคิดไหมว่าจะน็อกไวแบบนั้น
ก็ไม่คิดครับ
เออ แต่ก็เรียบร้อยสบายหน่อย แล้ววันนี้ต้องเจอใครครับ
แรมโบ้ครับ
อ่า เคยเจอเขาไหม
เคยเจอครั้งหนึ่งครับ
ที่ไหนครับ
ลุมพินีครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็แพ้เข้ามาครับ
อืม นานไหม
ปีนี้อะพี่
อ๋อเหรอปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ เอ้ย ใช่ใช่ใช่
อ่า เป็นไง
ก็เบียดเบียดหน่อยครับครับ
เราไป อ่าไปแพ้เขายังไงวันนั้น
ก็หมดแรงครับไม่ได้ซ้อม
อ่ะ คือคนไฟกันก่อนที่เราแพ้นี่คือเราคือ
ไม่ไม่ได้ซ้อมมวยครับ
ไม่ได้ซ้อมอะไรเลย
ครับ
คือไปแบบโอ้โห
ครับ ตัวคนเดียวครับ
อื่นๆเลยเอออ่ะแต่ไฟต์นี้
ครับ ก็ซ้อมครับ
พอได้ทำร่างกายมาแล้วก็เป็นไง
ครับ สองสามไฟต์ก็โอเคครับ เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ดีขึ้นนะเออ แล้วไฟต์ที่นั้นเขาเจอเขามีอะไรบ้างเนี่ย
ก็มีแข้งมีเนี่ยครับมีเข่าครับ
อืม นะ ตามสไตล์เขาก็ข่าวเหนียวอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เราแก้ไงดีพรุ่งนี้
ก็ดูบนเวทีครับ ตามสถานการณ์พี่แก้บนเวทีครับ
เดี๋ยวเขาไปว่ากันเนาะนะครับอ่ะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับจะยี่แปดครับ
คนจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ไปปล่อยกิโลแล้วเนี่ย
ปล่อยปล่อยเจ็ดสิบสาม
ครับพื้นเพเป็นมวย
มวย มวยเข่าครับ
อ่า ก็ฝีมือก็ได้ครบเครื่อง
ครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
เราชกมวยมากี่ร้อยละ
จำไม่ได้
สามร้อยได้เอาฝากเป็นน้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ครับ ครับก็ฝากแฟนมวยช่วยเชียร์ด้วยนะครับพรุ่งนี้ครับเก้าสตาร์เต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับอ่ะเริ่มต้นหน่อยครับพี่
สวัสดีครับแรมโบ้มอรัตนบัณฑิตครับเพชรปตอ
ครับ วันนี้ช่างพิกัดเท่าไหร่พี่
ร้อยห้าสิบครับ
ก็เป็นไงคุมกิโลน้ำหนักนี้
ก็คุมไม่เยอะครับสี่โล
อืมอ่ะก็ค่อยๆลดมาเรื่อยๆเนาะ
ครับ ครับ
แล้วเราซ้อมอยู่ไหนครับพี่ไฟต์นี้
วันนี้ซ้อมเพชรปตอครับจะสี่ห้าวันไปซ้อมอยู่ค่ายผู้กองยอด
อืม
ไอ้ลูกเขยผู้กองยอดเปิดใหม่ครับก็กองเกียรติเกรียงไกรอะครับ
อ่า ก็ไปทำน้ำหนักไปคุมที่นู่นเนาะ
ครับ
อ่า แล้วซ้อมมาก่อนหน้านี้กี่วันแล้วรวมๆกัน
ก็สองอาทิตย์ได้ครับ
อืม เราล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับ
ล่าสุดชกที่ RWS ครับ
อ่า เป็นไงพี่
ก็ชนะน็อกฝรั่งครับ
เออ วันนั้นปล่อยต่อยใหญ่ไหมต่อยเท่าไหร่ที่ RWS
ร้อยห้าสิบสองครับ
เออ คือพอยิ่งช้างวันชกวันก็ยิ่งต่อยใหญ่อีก
ครับ
ไม่ค่อยได้คุมแบบนี้ไหม
ครับ พออายุเยอะแล้วมันคุมไม่ค่อยอยู่ครับพี่มันมันลดยากหน่อย
อ่า ก็ตามวัยเนาะพี่เนาะแต่วันนี้ร้อยห้าสิบก็ยังพอไหวอยู่
ครับ ก็ไหวไหวครับมันช่างก่อนวันหนึ่ง
อ่าต้องเจอเออ ก็ยิ่งสบายเลย
ครับ
ต้องเจอใครพี่พรุ่งนี้
เจอกับเก้าศาสตราครับ
อ่า หรือว่าเพชรสายฟ้าเนาะเคยเจอกันเขาบอกเคยเจอหนึ่งครั้ง
ครับ ครับ ชนะเข้ามาอยู่ลุมพินีครับ
ที่ไหน ที่ลุมพินีเป็นไงวันนั้นชนะยังไง
ครับ ก็ชนะก็สูสีครับ แต่เขาว่าเขาว่าเขาไม่แพ้เรา
เออ
ครับ
เขาว่าเขาไม่แพ้มองว่าเขาดีกว่า แต่เราก็มองว่าก็เพียงพอเหมือนกันวันนั้นชกกี่ยกนะพี่
ครับ ครับ ห้ายกครับ
ห้ายกเลย
ครับ
โอ้โห แล้วเรามาเร่งตอนไหน
ก็ก็เดินไปเรื่อยครับ
เดินไปเรื่อยอะ
ครับ
คือเดี๋ยวนี้ไม่รอแล้วเหรอพี่
ครับ ไม่รอ
แต่พรุ่งนี้มีเซียนเนี่ยต่างก็บรรยากาศก็อาจจะชกเหมือนกันไหม
ก็มีเซียนก็ดีครับ เราน่าจะเป็นรองเขาครับ
<laughs> เออ ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกัน ไม่รู้ว่าเห็นชื่อพี่แล้วอาจจะเป็นต่อหรือเปล่า
ครับ ก็ไม่ไม่แน่ใจครับเพราะว่ามันเป็นศึกเขาด้วย
เออ อาจจะต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งแต่ก็เต็มที่อยู่แล้ว
ครับ เต็มที่แน่นอนครับ
เขามีอะไรน่ากลัวบ้างไฟท์ที่แล้วที่เจอกัน
เป็นมวยชกยากครับ
อ่า จุกจิกนะ
จุกจิกครับ ใกล้เชือกชกยาก
อืม
ครับ
คิดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะเอาอยู่
ครับ
กลับมาเคลื่อนไหวช่วงหลังนี่กี่ไฟท์แล้วเนี่ยพี่
มันก็ต่อยทุกเดือนครับ เกือบเกือบครับ
แทบต่อยทุกเดือนใช่ไหม
เรื่อยๆลุมพินีราชดำเนินครับครับ
ที่ไหนบ้างช่วงหลังเนี่ย อืม ก็คือวนเวียนเจอพวกฝรั่งตัวใหญ่อย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มวยไทยตัวใหญ่ๆอะเนาะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็ยังได้เคลื่อนไหวตลอด
ตลอดครับ
โอเค อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่
สามห้าครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ไปปล่อยกิโลแล้วพี่
เจ็ดสิบห้าครับ
อ่า พื้นเพเป็นมวย
เป็นมวยก็ต่อยไปเรื่อยแต่ก่อนก็เป็นมวยเข่าพี่เดี๋ยวนี้เข่าเริ่มไม่ค่อยไม่ค่อยครบเครื่อง
เอ่อ ตอนนี้ก็ ครบเครื่องอะเออเดี๋ยวนี้ต้องหลากหลายแล้ว
ครับ
ไม่งั้นอยู่ไม่ได้นะร่างกายไปบดมากๆเออ
ใช่ครับ ใช่ครับ โดนโดนเยอะไม่ดีครับ
อ่ะ เราถนัดซ้ายหรือขวาพี่
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
ชกมวยมากี่ร้อยแล้วเนี่ยสามร้อย
ก็น่าจะถึงครับพี่
<laughs> ฝากพี่น้องที่เชียร์พรุ่งนี้หน่อยพี่
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ
ครับผม
มาสู้แน่นอนครับ
ขอบคุณครับพี่นะครับ.
ขอบคุณครับ